น้องจะอึไม่เป็นที่เป็นทางเลยนะอึสเปะสปะเรี่ยราดทั่วบ้านเลยนะ
นี่โชว์พุงหน่อยลูก โอ้ยคันคัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โหเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไม่ต้องเต้นกบเกลื่อนหายไปไหนมาก่อนหายไปไหนมาก่อน
หายไปไหนมาหายไปไหนมา
ทางนี้ทางนี้
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและนี่คือรายการเม่นแล
และนี่คือรายการเม่นแล่
้
ว EP
ว EP 3,000เฮ้ยเป็นไงนึกว่า 3,000 แล้วเนี่ย EP
3
30
เนื่องจากว่าเราติดภารกิจกันแน่นมากเลยนะคะตั้งแต่ปลายปียันต้นปีนี้เลยเนาะ
ครับผม ใช่ก็เลยหายไปไม่ค่อยได้มีเวลามาถ่ายกันเลยนะครับผมนี่เลยผมก็เพิ่งตัดเนี่ยนี่เป็นไง
ใช่ ตัดผม
ตัดมือเนี่ยเห็นไหมเหลือ4 นิ้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตัดผมถูกแล้ว
วันนี้เลิกงามยามดีนะครับเราก็เลยจะมาปีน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  วันนี้อ่ะ
วันนี้ วันนี้นะคะ
เดี๋ยวรีบพูดนะโอเคป่ะวันนี้ไม่เดี๋ยวสลับดีกว่ามาเป็นตัวพูดดีกว่ารีบไม่พูดนะโอเคหนึ่งสองวันนี้
วันนี้ ได้ ได้ วันนี้นะคะเราจะมาสอนให้น้องเม่นแคระเนี่ยขับถ่ายเป็นที่แชะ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 
เป็นที่ แชะไม่ใช่ถ่ายแบบนั้นเขาหมายถึงแบบเป็นของเสียที่ออกมาจากตามรูขุมขนออกมาแบบอุ๊ยตั้งแต่หัวยันขาแล้วก็
อ๋อ ถ่าย อ๋อ รูเดี๋ยวก็นึงรูขุมขนคืออะไร
รูขุมขนปลาไข่ลงมาอึไข่ฉี่ออกมาเป็นแบบที่อะไร
เนี่ยคน unsubscriber วะ
<laughs> มีคำถามนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะทำยังไงให้น้องขับถ่ายเป็นที่ฝึกได้ไหมพี่เป็นเม่นแคระเนี่ยเราบอกได้ตรงนี้เลยว่านะฮะไม่ได้นะครับสวัสดีครับ
ไม่ก็ฝึกได
ฝึกได้ครับ
้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะเท่าน้องหมาน้องแมว
อาจจะไม่ได้แบบ 100% ว่างั้นเถอะอาจจะได้สัก 80-90 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับสัตว์
ใช่ใช่ ใช่ใช่
exotic นะครับ
เพราะว่าหลายๆคนไงบอกว่าเนี่ยพี่หนูว่าจัดบ้านน้องไว้สวยมากเลย
ตกลงพี่หรือหนู
พี่คะหนูเนี่ยจัดบ้าน
ไม่ตกลงหนูหรือเม่นแคระตกลงหนูหรือเม่นแคระที่เลี้ยงอ่ะ
เม่นแคะ
อ๋อโอเคอ่ะ
พี่หนูเนี่ยจัดบ้านน้องไว้ไม่เบรกแล้วชอบ
ไม่เบรกแล้วไปต่อสินี่ตั้งใจฟังแล้วเนี่ย
เอาใหม่พี่คะหนูเนี่ยจัดบ้านน้องเม่นแคะไว้สวยงามมากเลยเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นที่เป็นทาง
มีสะพานข้ามไหม
มีบ้าน
มีแม่น้ำไหม
มี
มีสนามหญ้า
มาหมด
แล้วมีแบบพื้นที่ข้างบ้านไว้วิ่งเล่น
มาเต็ม
แล้วก็มีบ้านเอาไว้นอน
มา
แล้วก็มีแบบสนามเด็กเล่น
พอ
อ๋อ
แล้วสะอาดเอี่ยมเลยแต่พอตื่นเช้ามาปุ๊บเป็นไงคะ
ก็เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เละหมดเลยค่ะเละ
เละเลยฮะ
เหมือนเกิดสงคราม
โอ้โหบอกเลย
ทั้งที่น้องเขาอยู่ตัวเดียว
แล้วช่วงกลางคืนเป็นช่วงที่เรานอนแต่น้องเขาตื่นไง
กุกกักกุกกักโอ้โห
เราก็จะได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักปุ๊กปิ้งปุ๊กปิ้งตื่นมานะครับบ้านที่จัดไว้คือ
ใช่ เละหมด
เละหมดเลยนะครับ
รวมเป็นหนึ่งเดียว
นั่นแหละปัญหาพวกนั้นก็จะหมดไปนะครับเมื่อคุณซื้อของเราภายใน10
ใช่
นาทีนี้อาหารเลียหนามสมนาคุณพ่อจัดให้
เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อก็เลยวันนี้เราเลยจะมาบอกวิธีการสอนยังไงให้น้องขับถ่ายที่ก่อนไปดูต้องทำไง
กดไลค์กด subscribe ก่อนนะคะและกดกระดิ่งกิ้ง
กิ้งแล้วก็ไปดูได้เลยไป
และวันนี้นะคะจะยกตัวอย่างน้องเม่นมาทั้งหมด2ตัวด้วยกันนั่นก็คือ
ไม่เมื่อกี้4แล้วขึ้นมา2ตอนนี้2 4แล้ว
โอเคยกตัวอย่างมาด้วยกัน2ตัวด้วยกัน ยกตัวอย่าง2ตัวด้วยกันนะคะซึ่งตัวแรกเนี่ยจะเป็นน้องที่เด็กนะคะอายุประมาณ4เดือนกว่าๆเท่านั้นยังไม่ได้ผ่านการฝึกการขับถ่ายแต่อย่างใดชื่อว่าน้องหมูระเบิดค่ะไปรับน้องกันเลยดีกว่า นี่นะคะจะเห็นว่าเห็นไหมน้องจะอึไม่เป็นที่เป็นทางเลยนะอึสเปะสปะเรี่ยราดทั่วบ้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นอึหรือจะเป็นฉี่นะคะน้องก็คือปนกันไปหมดมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ทะแดนนี่นะคะน้องหมูระเบิดนั่นเองน้องหมูระเบิดนะคะจะเป็นลูกของน้องหมูนุ่มนะน้องจะมีสีเป็นสี X White Normal Pinto นะคะเห็นไหม X White เขาจะเยอะมากนะสีขาวสีดำจะมีแค่นิดเดียวเองนะคะหน้าสองสีนะ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะว่าน้องเนี่ยจะขับถ่ายไม่เป็นที่เลยนะจะสเปะสปะเรี่ยราดทั่วบ้านเลยนะเพราะว่าน้องเขายังอายุแค่4เดือนนะคะยังไม่โตนะคะและเราเนี่ยยังไม่ได้ฝึกน้องนะน้องก็เลยยังอึเรี่ยราดแบบนี้นะคะคือกินตรงไหนเขาก็กินแล้วก็อึไปเลยนะคะก็จะเลอะไปหมดเลยนะและขั้นตอนในการฝึกให้น้องขับถ่ายเป็นที่นะคะก็คือขั้นตอนแรกเราหามุมก่อนว่าเราเนี่ยจะให้น้องอึและฉี่ตรงไหนนะคะมาดูจากสภาพแวดล้อมน้องเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยจะอึเป็นประมาณตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะฝั่งนี้แต่ว่าเราอยากให้อยู่ประมาณสักตรงนี้ละกันเอาเป็นมุมหลังบ้านน้องนะคะและขั้นตอนที่2นะคะเอาอึและฉี่ 20-30% ในบ้านของน้องเนี่ยมากองอยู่ที่มุมที่เราเลือกในขั้นตอนแรกนั่นเองค่ะนี่นะ นี่ขี้เลื่อยเปียกๆนี่นะคะนั่นก็คือฉี่ของน้องนั่นเองนะคะเราเขี่ยเลยเอาไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ นี่ก็คือกองที่เรากองเอาไว้นะในขั้นตอนที่2ก็คือเอาอึและฉี่เนี่ยมากองอยู่ที่เดียวกันขั้นตอนที่3ก็คือเอาอึทั้งหมดที่เหลือเนี่ยที่เราไม่ได้กองรวมกันนะคะทิ้งให้หมดค่ะ นี่นะคะตักอึและฉี่นะใส่นี้แล้วก็กองก็ได้นะแล้วก็ทิ้งนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่อึที่เหลือเนี่ยก็คือเอาทิ้งไปหมดแล้วนะส่วนตรงนี้เนี่ยยังเป็นขี้เลื่อยที่สามารถใช้งานได้อยู่ก็ยังเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะยังไม่ต้องทิ้งก็ได้ และขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือเอาขี้เลื่อยใหม่มาใส่แทนที่บ้านส่วนที่เหลือของน้องนั่นเองค่ะที่ไม่ใช่มุมที่เรากองอึและฉี่ไว้นะ เสร็จแล้วนะคะ นั่นก็คือวิธีการฝึกการขับถ่ายของน้องนั่นเองค่ะ เราแค่เอาอึและฉี่เนี่ยไปกองอยู่มุมเดียวกันนะ แล้วก็เอาที่เหลือเนี่ยให้เป็นขี้เลื่อยใหม่ทั้งหมด เพื่อให้น้องเนี่ยจะได้กลิ่นอยู่ที่ที่เดียว และน้องก็จะไปอึที่ตรงนั้นนั่นเองค่ะ
โอเคครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการฝึกน้องนะครับและคราวนี้นะครับตัวที่2ครับผมเป็นตัวที่อายุประมาณ1ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เคยมีการฝึกให้น้องขับถ่ายเป็นที่แล้วนะครับและน้องคนนั้นนะครับก็คือน้องทรายขาวนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูสดๆพร้อมกันเลยนะครับว่าน้องทรายขาวเนี่ยขับถ่ายเป็นที่จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่บ้านน้องจริงไปดูกันเลยดีกว่าว่าฝึกแล้วได้ผลจริงไหมนะฮะ นี่นะครับดูคร่าวๆนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าบ้านน้องทรายขาวเนี่ยที่เป็นจุดดำๆจริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นกองฉี่กองอึเนี่ยจะเป็นมุมบ้านนั้นนะครับผมแล้วก็จุดอื่นๆเนี่ยก็จะมีนิดหน่อยงั้นเดี๋ยวเรายกไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่านี่ โอ้โหและนี่นะครับน้องทรายขาวของเรานั่นเองโอ้โหโตอ้วนแน่นเหมือนเดิมเลยนะครับดูสิโอ้โหลูกนี่โชว์พุงหน่อยลูก นี่นะครับน้องทรายขาวอายุปีกว่าๆนะครับก็คือเรามีการฝึกให้ขับถ่ายเป็นที่เป็นทางนะครับก็ฝึกแบบน้องหมูระเบิดเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ยลองดูผลงานน้องทรายขาวได้เลย นี่นะครับนี่คือน้องเม่นแคระที่ผ่านการฝึกขับถ่ายเป็นที่เป็นทางนะครับนี่เราจะเห็นได้เลยว่ามุมที่เขาอึเนี่ยจะเป็นประมาณนี้มุมด้านนี้นะครับที่มีสีเข้มๆคือฉี่ของเขานะครับขี้เลื่อยสีเข้มคือฉี่ของเขาเนาะแล้วก็มีอึมีอะไรกองอยู่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการฝึกขับถ่ายของเม่นแคระเนี่ยทำได้นะครับแต่ได้สัก 80-90% ก็ถือว่าโอเคแล้วเราจะสังเกตได้ว่าอย่างบ้านน้องทรายขาวเนี่ยมุมที่เขาฉี่อึเนี่ยก็คือจะเห็นได้เลยว่าชัดแต่ว่าก็ยังมีจุดอื่นนะครับหรือมุมอื่นในบ้านอีกเล็กๆน้อยๆที่เขายังออกไปอึหรือว่าอาจจะติดเท้าติดอะไรมาก็ยังมีบ้างอ่ะลองดูได้ครับนอกจากมุมที่เขาขับถ่ายเป็นประจำเนี่ยมุมอื่นในบ้านนะครับก็มีนิดๆหน่อยๆจริงๆนะครับจะเห็นได้เลยว่าน้อยมากจริงๆที่เขาออกมาอึที่ไม่ใช่มุมที่เราเคยสอนไว้นั่นเองนะครับโอ้ยคันคันพูดอะไรกันนะคันจังเลยโอ้ยคันคันคัน โอ้ยคัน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  และนี่นะครับคือผลในการฝึกเม่นแคระขับถ่ายเป็นที่นะครับนี้ถ้าใครไม่เชื่อว่าฝึกได้นะครับต้องลองทำทำประจำทำบ่อยๆนะครับทำทุกวันนะครับให้น้องคุ้นชินว่าต้องอึตรงไหนฉี่ตรงไหนนะครับและเขาจะสามารถฉี่อึและขับถ่ายเป็นที่ได้อย่างแน่นอน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับผมนี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวิธีฝึกน้องเม่นแคระให้ขับถ่ายเป็นที่
ใช่ค่ะก็หวังว่าพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกคนนะคะสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้กับน้องเม่นของทุกคนได้
ใช่เลยครับสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยแล้วก็ต้องเน้นทำบ่อยเนาะทำทุกวันทำถี่ๆเนี่ยเพื่อให้น้องเขาคุ้นชินกับการขับถ่ายมุมไหนของเขา
ใช่เพราะว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยสำคัญกับน้องเม่นมากถ้าเกิดเขาได้กลิ่นเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าอันนี้ควรตรงนี้ไม่ควร
ครับผม
และคลิปนี้นะคะสนับสนุนโดย
ฟาร์มมนุษย์เม่นและอาหารเลียหนามเอ๊ะอาหารอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะ
โอ้ นี่ไง อาหารเลียหนามนะครับนี่เป็นอาหารเม่นแคระพรีเมียมนะ บอกเลยว่าได้ทั้งสุขภาพและอร่อยแน่นอนครับผมที่สำคัญมีหนอนอบแห้งเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย เย้ใครอยากได้ก็คือติดต่อเพจมนุษย์เม่นหรือว่าซื้อตามจตุจักรร้านขายของสัตว์เล็กเนี่ยได้ทั่วประเทศเลยเริ่มมีแล้วนะครับผม นี่เลยเลียหนามของเราเอง
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กด sub แชร์ subscribe ไลค์แชร์
ถูกแล้ว
แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่งด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ sherberley และ
หมีถ้วยครับผม
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย พอแล้ว